ผมฟ้ามีชัย ดาบรันสารคามครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ผมซ้อม น่าจะเดือนเดือนกว่า
อืม ก็คือปิดโควิดนี่ไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ
ก็คือซ้อมอยู่ที่ค่าย อืม เราตอนตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสี่ครับร้อย
น้ำหนักไปปล่อยมามากี่กิโลครับ
ก็มีหกสิบสามหกสิบสี่ครับ
อืม เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข้าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ รุ่งเรืองเล็ก เคยเจอไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะก็มา วันนั้นต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่ภูธรครับ
อ๋อต่อยภูธร
ครับ
ตอนช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อย
ครับผม
ชนะเขาแบบไง
ก็ สูสีครับ
อ๋อเบียดเบียดกันมาแล้วมากินเขายกห้าอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ครับ
อืม แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรนะ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอเขาอีก เราวางเกมวางแผนไง
ก็ตามเกมครับ
อืมก็คือต่อยไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับผม
อืมไอ้อย่างที่เราเจอตอนนั้น เจอเขานั่น กับตอนนี้กี่เดือนแล้ว
ก็น่าจะจะเข้าปีได้นะครับ
เข้าปีแล้วไหมที่เจอเขานะ
ครับ
แล้วอย่างไฟต์สุดท้ายที่เราต่อยไว้ที่ไหนก่อนปิดโควิด
รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยไว้กับใคร
พร้อมรบครับ
เป็นไง
ชนะครับ
ชนะพร้อมรบมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ตอนนี้ต่อยร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกแล้ววันนั้นก็ต่อยร้อย
ร้อยยี่สิบหกนะครับ
ร้อยยี่อ๋อเวทนี้เลย
ครับ
ก็เลยไม่มีปัญหาแต่เมื่อเช้านี้เห็นสอบแล้วเป็นไง
ครับ ก็ได้ครับได้
อืม เกินอยู่
สองปอนด์ครับ
สองปอนด์ครับ สบายสบายใช่ไหมเหมือนกับวิ่งยามเช้า
ครับ
เพราะมวยต่อยเย็น
ครับ ครับ
อืม
ต่อยดึกครับต่อยดึก
แล้ว เออต่อยดึกด้วย แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนนะ เจอเขา
ก็เรื่อยๆครับตามสไตล์เราครับ
ค่อยๆไปเนาะ
ครับ
อืม ตอนเราหยุดไปหมดนี่กี่เดือนตั้งแต่ปิดโควิด
ก็ ห้าหกเดือนได้
ห้าหกเดือนได้
ครับ
แล้วเราได้ไปไหนไหม
ก็ มีกลับบ้านบ้างครับ
อ๋อกลับบ้าน แล้วพอรู้ว่ามวยมาถึงเข้ามาก็มาเข้าค่ายซ้อม
ครับ
มาเข้าค่ายดีประมาณได้กี่เดือนกี่วัน
ได้ประมาณเดือนครึ่งสองเดือนครับ
อืม ก็เลยเข้ามาทำร่างกาย
ครับ
แล้วก็รายการขึ้นนี้ใช่ไหม
ครับ
อืม อ่ะ เราเป็นคนเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สารคามครับ
แล้วเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
หกสิบเจ็ดสิบครั้งครับ
หกสิบ หกสิบเจ็ดสิบได้แล้วเนาะ
ครับ
เราคนจังหวัดสารคามอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับผม เอ่อฝากพี่น้องชาวสารคามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคืนนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ